สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยวันนี้อยู่ผมพอสกันอีกแล้วก็หลังจากห่างหายกันไปนานนะครับ ก็เรากลับมาแล้วกันในแมป Toilet Tower Defense นะครับ โอเคครับ ก็วันนี้เราจะมาสอนวิธีฟาร์มตังแบบง่ายๆเลยนะครับ ในด่าน Camera Man HQ นะครับ ตัวต้องมีก็มี Scientist Camera Man Titan TV Man แล้วก็ Laser Camera ค่ะนะครับ โอเคเราไปเริ่มกันเลย อันนี้เป็นแบบเล่นคนเดียวนะครับ โอเคครับ มาแล้ว ครับผมก็สำหรับขั้นตอนแรกนะครับ เดี๋ยวปิดเสียงก่อน โอเค ก็สำหรับขั้นตอนแรกนะครับ ให้วางตัว Scientist ไปนะครับ2วางให้ครบถึง4ตัวนะครับ นี่ครับ ก็รอวางให้ครบ4ตัว เวฟ2แล้ว เราก็วางเพิ่มอีก2ตัว โอเคครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมขอซูมออกดีกว่าได้มองง่ายๆอ่ะ ขั้นตอนต่อไปให้เราวางเป็น นี่นะครับ Laser Camera Car นะครับ ตรงมุมตรงนี้ โอเคครับ แล้วก็ ทำการ เนี่ยไงดี ก็ทำการวางตัวแรกแล้วก็อัปเกรดให้ตันนะครับ แล้วก็ทำอย่างนี้ไปอีก8ตัวเลยทีเดียวนะครับ ถือว่า ก็ค่อนข้างที่จะ นานอยู่ แต่ก็ นั่นแหละ ไม่รู้พูดอะไร ไม่ได้ทำคลิปนานแล้ว โอเค ตอนนี้ก็เป็นเวฟ4แล้ว ก็สำหรับตัวพวกคนหัวส้วมอะไรพวกนี้มันหลุดไปก็ปล่อยมันไปนะครับ มันไม่ได้ทำบ้านเราพังนะ ก็เอาง่ายคือมันเข้าไปแล้วเลือดบ้านมันไม่ได้ลดแบบ ฮวบๆเลย อ๋อก็ลืมบอกครับสำหรับตัว Scientist เนี่ยครับ ก็ เอามาวางไว้แค่ช่วงต้นเกมเฉยๆนะครับ ก็ไม่ต้องมายุ่งอะไรกับมัน ก็เดี๋ยวเรารอก็ ค่อยมายุ่งอีกทีก็ช่วงท้ายเกมเลยครับ เพราะว่าเราจะมาขายเพื่อวางตัวเลเซอร์เพิ่มนะครับ โอเค ตอนนี้ก็เวฟ6แล้ว เกียร์อัปเกรดขึ้น เลเวล 3 เรียบร้อย wave 7แล้วก็เปิด auto skip ได้เลยนะครับสำหรับสูตรนี้เปิดได้ทั้งเกมเลย auto skip เนี่ย แต่ว่าช่วงมัน wave 14 ก็อาจจะปิดก็ได้นะครับ แล้วก็ พอเคลียร์ wave 15 เสร็จค่อยเปิดใหม่ก็ได้ เพราะว่ามันจะมีตัว ผมก็ไม่รู้ว่าผมอ่านไม่ออกแต่ว่ามันเป็นตัว ผมเรียกว่า Skibidi มาเอ๊ะ Skibidi เครื่องดูดฝุ่นก็แล้วกันนะครับ เรียกง่ายดี ก็มันมีเลือดที่เยอะแล้วก็ wave 14 ก็มีตัวบอสด้วยถ้าเกิดมันมาแบบ พร้อมๆกันก็มีสิทธิ์เดี้ยงได้เลยนะครับ เพราะว่าตอนนั้นเราน่าจะ ยังมีตัวยังไม่ค่อยเยอะมาก โอเคครับ ก็ wave ต่อไปนะคะ ก็เป็น wave ที่ จะมีบอส toilet 2ตัวโผล่มานะครับ นี่ก็จังหวะนี้ก็ เคลียร์ไปแล้วก็นี่ครับ ก็เปิดมาด้วยแมงมุมก่อนก็จริงตอนช่วงแรกๆที่ผมลองมาเล่นนะ ผมไม่ผ่าน wave นี้ ผมเจอบอส toilet แล้วก็เดี้ยงไปเลย ก็เลยต้องมาเล่นด่านทะเลทรายต่อยาวๆเลย โอเคครับ ก็ ตอนนี้ก็ยังคงเปิด auto skip ได้อยู่ ตอนนี้ตัวแรกยังไม่ตันเลยนะครับเนี่ย แล้วก็มีตัว Glass Toilet มาด้วย ครับยิงใส่ยิง ก็มีดีเจด้วย โอเคครับ ตอนนี้บอส toilet ก็ใกล้จะเข้าระยะแล้วนะครับ ก็ตัว laser camera car เนี่ยมันดีอยู่แล้วนะ มันทั้งแรงเร็วทั้งไกล ก็มาครบเครื่องเลย แต่ว่ามันอัปเกรดแพงนิดนึง แต่ว่า มันก็ใช้ได้นะคะ ถือว่าคุ้มค่ากับราคาที่เสียนะคะ ครับ ก็ โอเค ตอนนี้ได้ตัวแรกแล้ว เหลืออีก7ตัว โอ้โห กดเต็มหน้าจอ ก็เว็บนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมาก ด่านนี้ผมก็ไม่รู้กับเขาเป็นอะไรเขาชอบปล่อยพวก small toilet มารัวๆเลยตอนเว็บท้ายๆ ผมก็ไม่รู้ว่าจะปล่อยมาทำไมเยอะแยะ นี่บอส toilet มาแล้ว โอ้ ผมลืมปิด skip wave ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ปล่อยมันไป โอเคครับ ก็ ตอนนี้ก็ทำตาม step แรกนะคะ ก็คืออัปเกรด Camera Laser Car นะครับทางนี้จนครบ 8 ตัว แต่ตอนนี้ครับ เจ้า Small Toilet มาแล้วนี่ครับ เจ้าตัวเครื่องดูดฝุ่นครับ ที่ผมเรียกเขาว่าเวลาหมุนๆอย่างเงี้ย แล้วมันก็ดูดตัวข้างๆเข้าไปหมดเลย และนี้ก็ต้องรอนะคะ รอให้มันโผล่มาใหม่ตัวที่โดนดูดอะค่ะ เดี๋ยวตัวนี้ก็ยิงนี่ แล้วก็มีตัวนี้นะครับ Giant Glasses Toilet ผมไม่ค่อยชอบเลย มันถึก ใช่ มันค่อนข้างถึก มันถึกกว่า Boss Toilet อีกค่ะ ที่ในเนื้อเรื่องมันอ่อนกว่า Boss Toilet อะ ผมก็งงเหมือนกัน โอเค ตอนนี้ก็ผลจากการเปิด auto skip ก็อย่างนี้ครับ มันก็จะมาเยอะๆหน่อย โอเคครับ อัปเกรดด้วย2ตันแล้ว เขาวางตัวที่3ต่อ โอ้ย มาเยอะเลย นี่ตัว Assassin ก็ โอเคครับ ก็ตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยมีอะไรมาก ก็เล่นไปเรื่อยๆ นี่มีตัว Giant Glass Toilet ตั้ง2ตัวเลย ถือว่าเยอะอยู่นะ โอเค ตอนนี้ก็ยิงไป ด่านนี้ผมว่ามันโหดตรงที่ว่ามีบอส Toilet เยอะมาก ช่วง wave หลังๆนี่คือแบบว่ามาเป็นชุดเลยบอส Toilet มาไม่พักเลย เกือบทุก wave จะมีบอส Toilet หมดเลย โอเคครับ ก็เล่นไปตอนนี้มี3ตัวแล้ว นี่ wave นี้ผมเลยได้ตังค์เยอะ Large Toilet นี่ได้ตังค์เยอะนะคะ ได้ประมาณตัว100โอเค แล้วก็วางต่ออย่างนี้ โอ้ย เริ่มเยอะแล้ว เริ่มเยอะ มีตัว small toilet เยอะมากเลยครับ ตัวเครื่องดูดฝุ่นมาอีกแล้วนะครับ เจอตัว small toilet มาขัดขวางภารกิจในการทำลายพวก skibidi toilet ต่อไปพอเราวางแถวนี้ครบ4ตัวก็ลงมาวางแถวล่างต่อ โอ้ มีตัวเครื่องดูดฝุ่นมาเพิ่มอีกหนึ่ง เอ้ย มาเพิ่มอีกตั้ง5ตัวเนี่ย ก็ช่วงแรกๆก็จะน่าเบื่อหน่อย ช่วงหลังๆก็เริ่มระทึกขึ้นมาแล้ว มันจะเริ่มมีตัวแปลกๆโผล่มาเยอะแล้ว แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยมีตัวอะไรแปลกๆมาก ครับ ยิงบอส Toilet ไป โหทุกคนเห็นไหมครับ ผมเห็นเนี่ยจำนวนบอส toilet มันจะเยอะมากนะและตัวนี้ครับ Rocket Toilet มันถือว่าเป็น ตัวที่ถึกแล้วก็วิ่งเร็วด้วย มันเป็นตัวที่แบบทั้งถึกทั้งวิ่งเร็ว เลือดแสนกว่า โอเค เราวางเพิ่ม โอเคครับกระตอนนี้ก็ได้มา7คันแล้วก็นั่นแหละครับช่วงเวฟหลังๆก็เริ่มมีตัวโหดทำให้เราบอกว่ามีตังค์เยอะขึ้นแบบมหาศาลเลย โอเคครับอัปเกรดตัวนี้แม็กแล้ว แล้วเราก็มาวางตรงนี้ต่อ เวฟ28เริ่มแล้วนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ได้ครบ8คันแล้ว เหลือตังอัปเกรด ยิงไป ก็ถ้าเคลียร์พวกนี้หมดก็น่าได้เงินพอที่จะอัปเกรด ใช่ครับได้เงินพอละ โอเคครับ หลังจากเราอัปเกรดครบ8ตัวอย่างนี้แล้วขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็ให้เรามาตรงนี้แล้วก็ นี่ไททันทีวีแมนครับให้อยู่กลางเสา แล้วก็นี่ปล่อย เอ้ยให้รัศมีมันอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ แล้วก็กด วางไป แล้วก็อัปเกรด ก็สำหรับใครที่วางตรงอื่นก็วางได้นะครับ แต่วางตรงนี้มันจะเร็วกว่า ก็ยิงไป ก็พอเรามีไททันทีวีแมนก็ตัว small toilet ก็ เรียกว่าหมดประโยชน์แบบสิ้นเชิงเลย นี่ครับ ก็ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็ เก็บตังค์อัปเกรดไททันทีวีแมนให้ตันนะครับ ก็ไปที่เวล6เลยก็ใช้ตังค์มันนะผมค่าอีก10,000นะครับ ถึงจะอัปเกรดได้ถือว่าแพงมาก บอกเลยครับคุ้มค่ากับราคาที่เสียไปแน่นอน แต่ตอนนี้ครับตัว ดูดฝุ่นมาเยอะเลย โอเคมาเหลือเวลสุดท้ายละ ก็โดนไททันทีวีแมนตอดไป ยิงยิงยิง โอเค ก็ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรมากเราก็ดูกันไปยาวๆ โอเคครับ 6,000 ครบแล้วต่อไปนะครับ ก็ให้เราวางทีวีแมนเหมือนเดิมเลยตรงกลางๆเสาแต่ขยับมานะ ให้มันชิดจนวางไม่ได้แล้วก็ ประมาณนี้ครับ แล้วก็อัปเกรด ให้แม็กซ์ โอเค ก็ระหว่างเก็บตังค์อัปเกรดก็ ระยะมันไม่ถึงนะครับ มันระยะสั้นอยู่ โอเค ถึงแล้ว แล้วก็ จังหวะนี้ก็นี่ฮะเขาสแปมบอสทอยเล็ตมาอีกแล้ว ก็ถ้าเกิดเราอัปเกรดไททันทีวีแมนพวกนี้เนี่ยจนตันเนี่ยก็ทำให้บอสทอยเล็ตเนี่ยก็ถึงตายได้เลยนะคะทักตายแบบตายตั้งแต่ตรงนี้เลย ก็เจอตัวเครื่องดูดฝุ่น โอเคครับบอสทอยเล็ตก็เริ่มตายกันแล้ว เราก็อัปเกรดขึ้น wave ต่อไป โอเคครับ พอ ครบ 6,000 เอ้ยพอวางครบ2ตัวแล้ว ขั้นตอนต่อไปนะคะก็คือ วาง camera laser camera car เพิ่มนะครับ อีก5คัน อีก5คันนะครับ ก็ขายพวก Scientist พวกนี้ให้หมดเลย โอเคครับ ก็เหลืออีก10 wave แล้ว ตัว rocket มาอีกแล้ว เราโดนยิงไป ตัว rocket มา ตายแล้ว เนี่ยเห็นไหมครับ wave 41แล้วยัง13นาทีเลย ถือว่าใช้เวลาน้อยมาก เห็นได้ตังค์มาประมาณ400เนี่ย แล้วก็ตอนนี้ครับเจอตัวใจแอนครับ ตัวเครื่องดูดฝุ่นปั่นอีกแล้ว ปั่นรัวๆ โอเคครับ ตอนนี้ก็ ไม่มีอะไรมาก ก็ส่วนใหญ่ก็มีพวกตัว rocket ตัวเครื่องดูดฝุ่นเนี่ย ส่วนบอสทอลิกก็ตายตั้งแต่ตรงทีวีแมนแล้ว นะครับ เราก็วางขยับมาข้างหน้าหน่อย จะได้ช่วยไททันทีวีแมน โอเคครับ แล้วก็ตัวสุดท้าย ก็อัปเกรดไป เรียบร้อย max แล้ว เราก็ไม่สามารถวางได้แล้วก็ พวก wave ท้ายๆก็ AFK ไปเนี่ย เห็นไหมเพิ่ง 14 นาที 15 นาทีเอง ก็ใช้เวลามัน 17 นาทีได้ในการเล่นให้จบนะครับ ก็ถือว่าเร็วนะ 17 นาทีได้ตังค์มาตั้ง 400 นี่ทุกคนเห็นไหมครับ บอส Toilet เนี่ยตายตั้งแต่ Titan TV Man แล้วส่วนใครที่ไม่มี Titan TV Man ก็ ทำใจนะครับ ใช้ตัว Laser Car แทนก็ได้ แต่ว่ามันจะเคลียร์บอส Toilet ได้ดีไม่เท่า Titan TV Man ตัว Rocket ก็มาอีกแล้วนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ตัว Skibidi Toilet ไม้ดูดฝุ่นมาอีกแล้ว
โอ้
โอเค ก็ ตอนนี้ wave 17 แล้ว wave สุดท้ายที่มันจะมีบอส Toilet ธรรมดาออกมา ถ้าจะไม่ผิดนะ wave 48 แล้ว อีก 2 wave ก็จบเกมแล้ว ก็ ตัว Rocket มาอีกแล้ว กระหน่ำยิงตอนนี้ wave 49 แล้ว ใกล้ wave สุดท้ายแล้ว wave สุดท้ายก็จะมีเป็นบอส Toilet 3.0 ก็มีบอส Toilet 3.0 มีเรื่องมัน 800,000 กว่า ซึ่งถามว่าถึกไหมถึกมาก นี่มาแล้ว Flying Rocket Launcher นี่ wave สุดท้ายแล้วครับ เพิ่ง 16 นาทีเอง ตัว Rocket ไป ตัว Rocket นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งในตัวที่ค่อนข้างน่ารำคาญ นี่แต่ตัวนี้ก็น่ารำคาญเหมือนกันเนี่ย มันยิง Titan TV Man หลับเลย ตัว UFO ครับ โอ้ย หนูมัน teleport หายตัว โอเค แล้วก็หลังจากเราเคลียร์พวกนี้แล้วก็ไม่มีอะไรมากแล้ว เคลียร์ตาย ก็เหลือแค่ตัวบอส toilet แล้ว มาแล้ว นี่ก็มีเฮลิคอปเตอร์ Parasite มาด้วย นี่ครับบอส toilet 3.0 เลือด 800,000 กว่า เพราะว่าเรามีหน่วยปืนเลเซอร์รอไว้แล้ว เนี่ยมันยิงผมตัวเฮลิคอปเตอร์ Parasite ผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันทำอะไรได้ นี่ครับถึงตัวสุดท้ายแล้วบอส toilet 3.0 โดนแล้ว นี่ก็ตอนนี้ก็ประมาณ 18 นาที 18 นาทีได้เงิน 400 ก็ถือว่าคุ้มนะคะ เพราะว่าตอนที่ผมเล่นด่านทะเลทรายประมาณ 10 นาทีจบ ได้ 200 อันนี้คุ้มกว่า โอเคครับ ก็เสร็จแล้วก็เป็นยังไงบ้าง ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ